หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมืองจัดกำลังพลจากกองร้อยทหารม้าที่ 4 ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรเกาะช้างและฝ่ายปกครองอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเข้าตรวจค้นเป้าหมายผู้มีอาวุธปืนและกระสุนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายในพื้นที่อำเภอแม่สายจำนวน 2 เป้าหมายสามารถตรวจยึดอาวุธปืนและเครื่องกระสุนจำนวนมากอาทิปืนลูกซองยาว 4 กระบอกปืนยาวขนาด.22 จำนวน 2 กระบอกปืนสั้น 2 กระบอกปืนอัดลมยาวไทยประดิษฐ์ 1 กระบอกพร้อมแมกกาซีนกล่องเก็บเสียงชุดตอกตัวเลขรวมทั้งส่วนประกอบของอาวุธปืนและเครื่องกระสุนอีกเป็นจำนวนมากโดยสามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาได้ 2 คนนอกจากนี้กองกำลังผาเมืองได้สั่งการให้หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 31 ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครองเข้าตรวจค้นเป้าหมายอีก 18 จุดในพื้นที่อำเภอแม่จันทร์อำเภอเชียงแสนอำเภอเชียงของและอำเภอเทิงสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้อีก 10 รายตรวจยึดอาวุธปืนผิดกฎหมายได้อีก 12 กระบอกพร้อมเครื่องกระสุนและยาเสพติดอีกจำนวนหนึ่งสำหรับการกวาดล้างในครั้งนี้นอกจากจะเป็นการป้องกันการก่ออาชญากรรมในพื้นที่แนวชายแดนแล้วยังเป็นการป้องกันการก่อเหตุร้ายในช่วงก่อนการเลือกตั้งอีกด้วย